สรุปว่าทุกอย่างมันก็ เราก็ค่อยเรียนรู้ไป นะ สุดท้าย ยึดอะไรไม่ได้ในโลกนี้ ที่สุดเราก็ต้องตายจากมันเป็นพระพุทธเจ้าก็ต้องทิ้งศาสนาทั้งศาสนาที่สร้าง สิ่งที่ดีที่สุดคือศาสนาใช่ไหมศาสนาพุทธใช่ไหม ก็ต้องทิ้ง เป็นพระพุทธเจ้าดีที่สุดไหม
ดีที่สุด
ต้องทิ้งไหม
ทิ้งค่ะ
คิดดู
พระพุทธเจ้าไม่ทิ้ง
แล้วของคุณกระจอกกว่าพระเจ้าไหม
กระจอก
ทิ้งไหม
ทิ้ง ไม่อยากทิ้งก็ต้องทิ้ง ยังมีตัวอะไรอยู่
อาตมาคิดงี้แหละ พระพุทธเจ้าทั้งองค์อ่ะ ตัวท่านจะเป็นพระพุทธเจ้าท่านจะต้องทิ้งเลยศาสนาที่ดีที่สุดก็ต้องทิ้งเลยใช่ไหม แล้วมีอะไรที่เราจะยึดได้อ่ะในโลกนี้ ไม่มี
แต่ก็ยังมุ่ง
เราอาศัยสรีระที่ยังไม่ตายอาศัยมันอยู่เฉยๆใช่ไหม
ต้องอาศัย
จริงๆนั่นแหละ อะไรที่ดีที่สุดก็คือได้ร่างกายเป็นพระพุทธเจ้าดีที่สุด ได้สร้างศาสนาพุทธดีที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ย สองประเด็นเนี่ยสร้างศาสนาพุทธเป็นพระพุทธเจ้าดีที่สุดจึงต้องทิ้ง พ่อครูสร้างศาสนาโภคีดีที่สุดไหม
ดีสุด
ดีต้องทิ้งไหม
ทิ้ง
ตอนนี้ค่อยๆทิ้งไปเรื่อยใช่ไหม สร้างคนที่ดีที่สุดต้องทิ้งไหม
ทิ้ง
สร้างคนมาเนี่ยดีที่สุดขึ้นมาเนี่ยก็ต้องทิ้งหมด คิดอะไรไม่ได้ แต่เราทำกรรมดีที่สุดได้ สุดท้ายเราก็ต้องจากมันไปทุกอัน นั้นกิเลสมันเร็วที่สุดใช่ไหม ควรจะไว้แล้วควรจะ
ควรจะทิ้ง
แต่พอลาเขาบอกจะเอาจริงใช่ไหม กูไม่ให้
หวงมากเลยทีเดียว
เวลาถูกด่าจริงนะกูไม่ยอม ใช่ไหม เพราะนั้นเนี่ยเราไปทบทวนดูดีๆแล้วก็ตั้งใจดีๆแล้วเราจะถึงที่สุดได้เพราะว่า เราเห็นคนที่ดีที่สุดเขายังทิ้งเลย